ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามไอ้หลงคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็ใส่ไว้เจ็ดหลังครับผม คลิปที่แล้วนี่ ผมใส่ห้าหลังครับผม ก็ได้อยู่ 2 โลกว่าอยู่ครับ แต่มีพี่น้องเพิ่นว่า โอ้ย ตอนเทกุ้งก็บ่เทให้เห็นแน่นอครับ โอ้ ก็ขอโทษหลายๆ เด้อครับเนาะ เพราะมันตั้งกล้องมัน กล้องติดหัวมันอาจจะบ่เห็นครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆ คลิปนี้ขอแก้ตัวนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเห็นอีกบ่ บ่ฮู้ หลังแรกเลยพี่น้อง หลังแรกเป็นแนวใดเนาะ อู้ กะปูหกเจ็ดตัวพี่น้อง กุ้งก็มีอยู่ คักคักคัก อีกกะปู ก็บ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่เนาะคลิปนี้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาบู่อีกแล้ว หอยเชอรี่ นี่ครับพี่น้อง กุ้งครับ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าพี่น้องจะเห็นนำบ่ จะมาตรวจสอบไหม กะปู เอ๊ะ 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 ปูเป็นปูนานะครับพี่น้อง ปูนาบ้านเฮาครับ ตัวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ็ด นี่นะครับผมกุ้ง ก็2 ขีดนี่นะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ก็มีพี่น้องถามมาหลายคนอยู่ เอ้าคือมีแค่เจ็ดหลังนะยาว ก็บอกตรงๆเลยว่าน้ายาวมีแค่เจ็ดหลังครับพี่น้อง น้ำลดลงอีกจักหน่อยจังสิเพิ่มเพราะช่วงนี้มันหาวางใส่บ่ทันได้อยู่ น้ำมันหลาย รอน้ำลดจักหน่อย หลังที่สองครับผม โอ้ ปลาบูใหญ่อีกแล้วครับ บูก็ถือดีแท้ปลาบู ปลาบูกับปู อู้ปลาบูครับผม ไป โอ้ โอ้ปลาบูอีกแล้ว ปลาบูครับผม โอ้ย ปู ปูเอาอยู่พี่น้อง ปูมีคนมาซื้ออยู่ แต่ปลาบูเขาเจ้าบ่ซื้อ เอาไปกินกะ กินดูแหละพี่น้อง ปู ครับผม นึ่งกันไปยาวๆเลยครับพี่น้อง หลังที่สาม โอ้ เขาดีอยู่ครับ อยู่ ปลาบู ไอ้ ครับพี่น้องกุ้ง เห็นบ่น้อ น้อย กุ้ง หลังที่สี่แหละครับ ลุ้นกันไปเลย อู้ หลังนี้มีงูพี่น้อง งูเข้าไปถือ มีงออูงูด้วย โอ้ได้ละ ยังยานอยู่ โอ้ มีลงคนว่า หน้ายาวก็เฮ็ดแต่คลิปกุ้งแท้ ก็อยากเฮ็ดคลิปอื่นอยู่ครับพี่น้อง ว้าว ตัวนี้หลายครับหลาย แต่ว่า น้ำมันยังขุ่นอยู่ครับรอให้น้ำใสจักหน่อย น้ายาวสิมุดกุ้งให้พี่น้องได้มึงกันครับผม กุ้งยิ่งปูปลา ให้พี่น้องได้มึงเฮ็ดคลิปหลากหลายให้พี่น้องได้มึง ช่วงนี้ก็น้ำยังขุ่นอยู่ครับเฮ็ดหยังบ่ได้ ปูครับปู ปู โอ้ กุ้งครับ หลังนี้น่าจะได้อยู่5-6 ขีดครับผม ครับพี่น้อง ตื่นดงดง เต้นดงดง อู้ คักหลายคักหลาย หลังที่เท่าไรแล้วเนาะโอ้อีก2หลังครับพี่น้อง อีก2หลัง มันก็แก่ยากเลย โอ้ย ลอยมาซะ โอ้ย อันนี้กะ อู้ ไหนอยู่ครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้ เข่าคู่หลังอยู่ครับ เข่าคู่หลังอยู่ครับพี่น้องเอ้ย สิฮอด2 โลให้เพิ่นอยู่ดอกมีลูกค้าเพิ่นเอา2 โลครับผม ครับผม กุ้งครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยน่าจะบ่ได้ตัวนี้มันน้ำลึกครับมันท่วม หลุดมั้ง อู้มีแต่กุ้งจ้ะพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ มาน้ำลึกๆมันก็เขาอยู่ตัวนี้ หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายแล้ว กุ้ง กุ้งครับพี่น้อง ออกมันเบิดเบิด บ่เบิดมันเน่าได้หนิพี่น้องเอ้ย โอเค ไม่กระลุดแล้ว กุ้งครับผม ถ่ายครับผม กุ้งครับผม เต้นดงดง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปซ้ำนี่เนาะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตามเนาะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปของน้ายาวก็กด ติดตามให้น้ายาวเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ายาว เฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเมือง